คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับการแนะนำจากผู้ปกครอง
สวัสดีครับแอดมินคิมนำโชคพารวยสวัสดี FC มิตรรักที่เคารพรักทุกท่านครับผม ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพา FC พี่น้องนะครับมาชมแนวทาง หวยลาวพัฒนานะครับสูตรเจาะนะครับ2ตัวเน้นๆนะครับสูตรตารางวันถุงเงินนะครับจากทางช่องแอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับ ครับผมเข้ามาแล้วนะครับถ้าชื่นชอบสูตรนะครับตารางวันถุงเงินนะครับจากทางช่องแอดมินคิมนำโชคพารวยชื่นชอบเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับกดไลค์กดติดตามนะครับหรือว่ากดแชร์ทางช่องแอดมินคิมนำโชคพารวยด้วยนะครับเพื่อจะได้เป็นกำลังใจนะครับในการคิดคำนวณนะครับบวกสูตรตัวเลขเด็ดๆแม่นๆนะครับฝาก FC พี่น้องรับชมในครั้งต่อไป ก่อนอื่นนะครับขอแสดงความยินดีนะครับกับ FC มิตรรักนะครับสายวินนะครับที่เอาชุดวินของตารางวันมังกรทองจับนะครับมาอยู่นะครับ17ล่างนะครับก็ยินดีกับพี่น้องที่โชคดีก็พากันคอมเมนต์เข้ามาอยากชมสูตรตารางวันถุงเงินนะครับจากทางช่องแอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับแอดก็บวกสูตรออกไว้เรียบร้อยแล้วทำเต็มที่สุดความสามารถเช่นเคยจะตนอกตรงใจ FC มิตรรักหรือเปล่ารับชมสูตรพร้อมกันเลยครับผม ครับผมก็มาแล้วนะครับสำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับ สูตรเจาะ2ตัวเน้นๆนะครับสูตรตารางวันถุงเงินนะครับก่อนจะไปรับชมสูตรนะครับเราก็มาสรุปข้อสอบ ของลาวพัฒนานะครับในปีพ.ศ. 2568 นะครับก็เดินทางมาถึง เดือน 6 แล้วนะครับก็คือเดือนมิถุนายนนะครับ68เดินทางนะครับผมก็สอบมาถึง4ครั้งแล้วนะครับตั้งแต่2มิถุนายนนะครับจนถึง9มิถุนายนนะครับ ข้อสอบล่าสุดนะครับออกที่381 373นะครับบางที่เอาข้อสอบ38นะครับเป็นข้อสอบล่างบางที่เอา81บางที่เอา17นะครับสำหรับข้อสอบสำหรับ373บนด้วยกันนะครับข้อสอบงวดนี้นะครับตั้งแต่เดือนนี้นะครับเดือนมิถุนายนนะครับออกไม่เกิน5หลักนะครับเต็มที่แค่4หลัก นะครับข้อสอบค่อนข้างจะโหดอยู่นะเลข10หลักเอามาออกแค่4หลัก5หลักก็ยังพอทน เลข4หลักก็คืออะไรนะครับเอาสังเกตนะครับเลข4หลักนะครับงวดวันที่ศุกร์นะครับก็จะมีเลข6กับเลข4 6 2ตัว4 2ตัวนะครับรวมกันเป็นแค่2หลัก และก็0 1ตัว3หลัก7 1ตัว3หลักข้อสอบงวดนี้เช่นกันนะครับงวดนี้7 2ตัวรวมกันเป็น1หลัก3 2ตัวรวมกันเป็น1หลัก8กับ1รวมกันเป็น4หลักนะครับก็ถือว่าค่อนข้างเลขออกประหยัดออกนะครับเหมือนข้อสอบไทยนะครับข้อสอบจะออกไม่เยอะนะครับ โอเคนะครับสำหรับงวดนี้นะครับข้อสอบนะครับบางท่านก็ตาดีนะครับเห็นได้อยู่นะครับแอดเจาะให้อยู่นะครับเลขหน้า7117นะครับบางท่านก็ได้นะครับบางท่านตาดีนะครับแอดเจาะให้อยู่เลข4หลักนะครับ71คอมเมนต์เข้ามาก็อยากชมสูตรตารางวันถุงเงินนะครับแอดก็ทำไปตามสูตรเหมือนเดิมนะครับช่องแอดมินคิมนำโชคโพลก็คือเลขสูตรตารางวัน นะครับก็จะใช้สูตรของตารางอันนี้ของมังกรทองนะครับอันนี้สูตรมังกรทองนะครับปี67ปี68จะใช้สูตรถุงเงินนะครับ แอดก็มี3สูตรนะครับก็จะมีสูตรมังกรทองนะครับสูตรถุงเงินนะครับแล้วก็ สูตรเดินดีนะครับใช้ในการคำนวณข้อสอบไทยนะครับแล้วก็ ลาวพัฒนานะครับสำหรับฮานอยนะครับหวยหุ้นใช้ไม่ได้นะครับใช้ได้ข้อสอบไทยและก็ลาวพัฒนาเท่านั้นนะครับจะเป็นเลขตารางวันนะครับ ก็จะมีวันจันทร์นะครับอังคารพุธนะครับพฤหัสศุกร์เสาร์และก็อาทิตย์ข้อสอบออกวันไหนคำนวณวันนั้นออกวันจันทร์คำนวณให้วันจันทร์ออกอังคารคำนวณให้วันอังคารนะครับ สำหรับล่าสุดนะครับผม FC มิลักนะครับข้อสอบออกวันจันทร์นะครับ มาเฉพาะสายวินนะครับผม7117นะครับข้อสอบงวดนี้นะครับสายวินสายจับคู่นะครับจับวินก็ได้มีความโชคดีแล้วก็แอดเจาะให้อยู่นะครับ17สำหรับใครตาดีที่เห็นเลขหน้านะครับ สำหรับต่อไปจะเป็นวันพุธนะครับจะมีเลข9กับหัวเป็นเลข6ได้นะครับตัวเด่นมาเลข0เลข5เลข1เลข8เลข2นะครับคือเลขส่วนเกินสามารถจบคู่จบวินได้เหมือนกันข้อสอบงวดนี้นะครับแอดก็จะคัดลงชุดวินของมังกรถุงเงินนะครับ5หลักนะครับเลขของมังกรสูตรจากทางช่อง1หลักรวมกันเป็น6หลักนะครับ ก็จะมีเลข0เลข1นะครับเลข2นะครับเลข2เลข6เลข6เลข3แล้วก็เลข8นะครับ012นะครับ368นะครับสำหรับชุดวินนะครับ สำหรับสูตรเจาะ2ตัวเน้นๆนะครับสายวิ่งสายรูดนะครับ อยู่ที่นะครับเลข2แล้วก็3นะครับเป็นเลขผสมนะครับวิ่งรูด2กับ3นะครับเพื่อความชัวร์นะครับ สำหรับ2เอสจะเจาะให้ไม่เยอะนะครับเน้นเลยนะครับเน้นรูดนะครับรูด สำหรับเจาะก็จะมี02 21แล้วก็82เจาะให้แค่3คู่นะครับสำหรับ สายเจาะนะครับเจาะ3คู่โอกาสพลาดมันจะสูงนะครับถ้าเจาะ4คู่5คู่หรือว่า6คู่หรือว่ารูดเลยหรือว่าเลขในรังโอกาสพลาดจะน้อยหรือจะเป็น0 2 2 1 3 2 8 2 6 2 5 2ที่คัดออกไปก็ได้นะครับถ้ากลัวพลาดประมาณนี้นะครับ สำหรับตัวที่2เน้นนะครับ FC พี่น้องเน้นรูดนะครับอยู่ที่3นะครับก็จะมี03 31แล้วก็32นะครับเช่นกันนะครับเจาะ4คู่นะครับเดี๋ยวมันจะเยอะนะครับเจาะเดี๋ยวพี่น้องบ่นว่ามันเยอะนะครับเจาะ3คู่พอนะครับสำหรับในบ้านของแอดจะเจาะให้ประมาณ5คู่นะครับใครที่อยู่ในบ้านจะเจาะให้5คู่นะครับสำหรับตัวเด่นดูกลัวพลาดก็จะเป็น 0 3 3 1 3 2 3 8 3 6กับหัวเป็น 3 9 3 5นะครับถ้ากลัวพลาดลากเลยนะครับเต็มสติลหรือว่าจับวินในตารางได้เลยนะครับ สำหรับตัวเด่นนะครับก็ระวัง 21 นะครับ 82 นะครับ 31 นะครับ 32 ประมาณนี้นะครับ สำหรับ FC พี่น้องที่ไม่ชื่นชอบตัวที่แอดคัดออกมาให้นะครับก็จับวินในตารางได้เลยนะครับมีสิทธิ์มาทุกตัวนะครับสำหรับ ชุดวินนะครับ สำหรับสูตรเจาะ4ตัวจะใช้เป็นเลขผสมที่คัดออกไปนะครับก็คือ5 2 5 3 2นะเป็นเลขผสมเบิ้ลนะครับ0 2 1 1นะครับ9 3 8 2เลขผสมนะครับสำหรับ6ตัวจะเป็น3 6 8 1 3 2สำหรับข้อสอบชุด6ตัวนะครับ3 6 8 1 3 2นะครับ สำหรับเบิ้ลก็จะมี2 2แล้วก็3 3นะครับกันให้2คู่ตามนี้นะครับสำหรับข้อสอบนะครับจากทางช่องแอดมินคิมนำโชคพอลก็มานำเสนอ FC มิตรรักเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นะครับสำหรับ FC พี่น้องที่ชอบก่อนออกไปอย่าลืมกด Subscribe นะครับกดไลค์กดตามกดแชร์ทางช่องด้วยนะครับ สำหรับ FC พี่น้องเข้ามาใหม่นะครับชื่นชอบก็อย่าลืมกดติดตามนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่ง นะครับแจ้งเตือนไว้นะครับเพื่อจะไม่ได้พลาด การแจ้งเตือนนะครับในคลิปต่อไปนะครับคลิปใหม่ๆที่แอดมินคิมนำโชคพารวยมานำเสนอ สำหรับ FC พี่น้องนะครับอยากได้ข้อสอบเลขวิ่งนะครับหรือว่าเลขเม็ดเดียวก็คอมเมนต์มาบอกท้ายคลิปแอดก็จะไปคิดค้นหาข้อสอบเลขวิ่งเม็ดเดียว FC พี่น้องรับชมในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้แอดมินก็ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่กันหน้าคลิปหน้าสำหรับวันนี้โชคดีมีชัยทุกท่านเช่นเคยครับผมสวัสดีครับ